มามาวันนี้ทีมเขาคอกกับบ้านกวดใครกับใคร
โอ้นวดแต่ไรสุด
ไอ้ได้แต้มด้วย
เดี๋ยวค่อยไลฟ์มาถ้าไลฟ์อะไรมันภาพมันแตกไง
ศูนย์ครับ อ้าวหนึ่งศูนย์แต้มแรกมาแล้ว หนึ่งศูนย์แม่งเลยครับ
ได้ฟัง ฝั่งซ้ายชื่ออะไร
แต้มก่อนวะ
สมใจนู่ยะ
โน่กยะ
แต้มก่อนวะแต้ม
นู่กับพี่ยะ หนึ่งศูนย์ครับ
โอ้ยโน่ ใจเย็นโน่
แตกแตกแตก ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับวันนี้
ยี่มึงยังเล่นหมงเล่นหมออยู่เลย
ระหว่างทีมบ้านกวดกับ ทีมเขาคอกครับ ฝั่งขวาก็ทีมบ้านกวดครับ
เข้าไปห้าสิบบาทไม่ให้แบ่ง
ระหว่างสีหนุ่มครับบ้านกวด กับเขาคอก พี่โน่กับเด็กชายยะ ล้นครับ
ศูนย์หนึ่ง คุณจุ้ยไม่เป่าว่าอยากปะทะป่ะพี่หนุ่ม
กติกาว่าไงครับกติกา เสิร์ฟแปรนะฮะข้ามฟรี
เท่าครับ
สกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ รู้สึกระยะจะไม่ได้ครับ
ไหนเก็บก้อนกันนะครับ
ปังหนึ่งปังหนึ่ง
ถูกลงครับลูกนี้
และการไม่ได้
ขอย้ายมุมงามๆ
เฮ้ย เยี่ยมสุดยอดแตกอ่ะ
ผมเปิดเสียครับ
แตกจริงว่ะ
เอาได้มุมแล้วครับ อย่าฝ่ายเสิร์ฟครับ
พี่ผมผมส่งผมอะไรอ่ะ
อ่ะเอามาไล่ด้วยใช่ไหมมา
โอ้อะไรเลย
โอเคมา ถ่ายนั่นยัง
ได้แล้วพี่
โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ไหนแล้ว
สี่ต่อหนึ่งครับ วันนี้เรามาพบ บ้านเขาคอกพบกับบ้านกวดนะครับ ออกครับ วางวางบ้านกวดนะครับ ตัวแทนจากบ้านกวดก็จะเป็นสีหนุ่มนะครับ ส่วนตัวแทนจากเขาคอกนะครับก็จะเป็นพิยะกับ มารุโน่ครับ กติกาก็มีว่าเสิร์ฟแปรครับ ฟรีข้ามครับ สีนมได้แล้วก็ครับตั้งแล้ว หยอดมาครับทำดีครับ
พี่เล้ง หนึ่งสี่ครับ
โนเหยียบไปครับโอ้โห
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
วันนี้มาดีเว้ย
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
โอ้โห
ออกนิดนึงครับเกือบลงครับ
หนึ่งเชหนึ่งเช
แบบดีแท้
ตะวันมาว่ะ ดูครับ
หนุ่มถอนหายใจแล้วครับ
โนแม่งจริงวะ
ทางน้ำข้อม
วิญญาณฝ่ายเสือครับ ผมรับไม่ได้ครับ อ้อมเสาครับ ห้าต่อหนึ่งครับ ออกคอกนำไปครับห้าต่อหนึ่ง เสิร์ฟออกครับ
หนึ่งห้าหนึ่งห้าครับ
เปลี่ยนทรงครับ กาแต้มล็อกนะครับ อย่าตั้งเองครับเล่นเองครับ ดีครับ
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง เดี๋ยวแพ้ไปแจกครึ่งนึง
ได้ปะ
บ้า เอาห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
สกอร์ห้าต่อหนึ่งครับเขาคอกนำนะครับ
ขอแบ่งให้แบ่ง
แบ่งไง
เสิร์ฟดีครับสีน้ำเปิดเสีย
หกหนึ่งครับหกหนึ่ง
หกต่อหนึ่งครับ
อันนี้นะเป็นหนุ่มบางที หนุ่มบางที บางทีก็เจ้าบางทีก็เจ๊ง
คอกไฟเซอร์ครับ
เจ๊ง
นำรับไว้ได้ หยอดครับดีครับเปลี่ยนทรงครับ
หกครับหนึ่งหก โซ่ เฮ้ยของโลกเฮ้ย เอาดิเอาดิเตะเตะเตะ
โนตีครับโอ้ดีครับ
เดียว หกหนึ่งครับหกหนึ่ง แต่ไม่
สีนมเสียเปรียบนะครับนะหนึ่งต่อสอง แถมอยู่หน้าหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ครับ
พร้อมไหม
ตรงนี้อ้อมครับ เขาคอกได้แต้มครับ
โอ้อะไรวะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ทางวะ
เขาคอกส่งต่อครับ
เอาไป
ไม่แบ่งไม่แบ่งขอที่แรกไม่แบ่งโอ้โห ทีนี้เขาแบ่ง
ดีครับ
ทีน่าจะเป็นลากเตะที่หนุนได้แต่ไหมอันนี้อะไรลากยอดลากนี้เขาเกี่ยวหมดเด้
ลากไปเข้า
บ้านกวดเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
สู้
ลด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 
หลบดีครับตรงนี้ นนทำเสีย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แต่มันอยู่สกอร์ที่เจ็ดต่อหนึ่งครับเขาข้อมฝ่ายนำ พี่หนุ่มรับไว้ได้ครับชงเหยียบครับ
โอ้โห
แปดหนึ่ง
ลูกออกครับ
เอาแล้วเอาเด้อขอแบ่งให้แบ่งเด้อบัดนี้จะให้แบ่งขึ้น แปดหนึ่งครับแปดหนึ่ง
สกอร์แปดต่อหนึ่งครับ เหยียบครับ
ต่อครับ หนึ่งแปดครับหนึ่งแปด
แต้มล็อกนะครับ ลูดนี่ก็คือเสียเลยครับ
นี่เราสอนปะ
โอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งแปด
เปิดล้นครับ
โอ้ย แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
ไม่ดีหมดเลยว่ะ
น้ำหน่อยน้ำหน่อยแปดหนึ่งเยี่ยวก่อนแป๊บนึง
ฟอร์ดนับด้วยฟอร์ด เปิดได้ครับเอาเหยียบแล้ว รุนแรงมากครับ หนึ่งต่อสองนี่คนเดียวเล่นลำบากครับ จัดตีโอ้โห ขึ้นไม่ทันครับตรงนี้เร็วไปหน่อย
ไอ้โน่อ่อย อย่าดูมันอ่อยแต้มดิ
พี่อาจจะดึงราคาไม่มีขานอนนะครับผม ไม่มีใครจับของคุณนะครับ ก็แบ่งสองร้อยไม่ให้
ใช้คำว่าให้กูดึงบ้าหรือเปล่า
ถือกล้องสองตัวเมื่อยมากครับ มีที่จะวางไหมเนี่ย อือหือ
แปดสอง
ผมได้ซ้อมเอาอะไรมา
เหนียวครับโอ้โหอยู่ครับ
โอ้โห
ลงไปหนุ่มเหนียวอยู่ว่าไงหนุ่มจะแก้ได้ไหม
ตาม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 
โอ้ไม่ทันครับ ขอโทษที่กล้องตามไม่ทันนะครับ
ไปแล้วเก้าสองว่ะ เก้าสองครับ
เก้าต่อสองครับ
ปาด ขาด
เอาคอกนำขาดครับสิบเอ็ดแต้มนะครับ
ลงครับ
ลงครับลูกดีครับ
เฟรมเฟรมเฟรม
แม่
วันนี้ถึงสามพันยังพี่
นึกว่าจะโมง
ขอบคุณท่านผู้ชม ห้าพัน คนนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ
ไม่เชิญพวก
เรามาชมกรรมโกงกันนะครับกรรมโกง
บ้าไม่เกี่ยว
โอ้แม่งจูโรดีไป
ดูเมื่อกี้ออกก็ลง ออกนะครับ
ออกเลยพี่
อ๋อ
ออกพี่
ลูกออกครับลูกออก
พี่หาพ่อมึงเหรอ
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย
ยอดครับสวยงามครับ
โอ้โหเกือบเกือบลูกนี้เกือบโดนอีก
หนึ่งฝ่ายเซอร์ครับ เสิร์ฟติดเน็ตครับเป็นทรงครับ
โอ้โหเสิร์ฟกินเลยอ่ะตรงนี้แข็งแข็ง
ดีครับ
ไม่เดียวครับไม่เดียว
สิบต่อสองครับอีกหนึ่งแต้มครับ
โอ้โหเสือกจนได้ โอ้ย ไม่ได้วะ
ยางกีเสิร์ฟดีครับริมเส้น
เกม
ครับเกมครับ
เสียตังค์เสียตังค์
เขาเป็นบ้างนะ
ตอนนี้นะครับสีนมขอเปลี่ยนฝั่งนะครับ
ให้แบ่งไหมทีนี้ ขอเลยอาจารย์กู แต่คุณตังขอ
พยายามไปซื้อพยายามไปซื้อ จะมืด
มาลูกน้องเบนก็มีเนี่ย เบนซื้อของให้หน่อยเบน
ยังยังหนึ่งสองอยู่ใช่ไหม